วันนี้เป็นวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2520 ต่อจากนี้ไปพ่อท่านพระโพธิรักษ์ได้แสดงธรรมก่อนฉัน เนื่องในงาน สัปดาห์พุทธธรรมที่สวนพันอโศก
เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่สองของงานสัปดาห์พุทธธรรม ซึ่งงานของเราตาม ป้ายประกาศไปที่หน้า ข้างหน้านะเราเขียนบอกเอาไว้ ซึ่งจะรู้กันต้นๆเป็นโครงง่ายๆอยู่ว่าเราจะมีการทำบุญทำทาน ซึ่งจะมีการถวายอาหาร ถวายภัตตาหารต่อพระสงฆ์ทุกวัน งานทำบุญทำทานถวายภัตตาหารต่อพระสงฆ์เนี่ย มีทุกวันเช้า อย่างที่เป็นอยู่นี่แหละ นั่นนะเป็นประจำไม่ต้องบอกก็รู้กัน และนอกจากนั้นเราก็จะมี แสดงธรรม ซึ่งธรรมะที่จะแสดงเนี่ย จะมาปลีกย่อยเราจะมาพยายามเอาธรรมะ โดยมาคุยมาถามไถ่มาให้ท่านบอกท่านเล่าเองเป็นส่วนตน ซึ่งเรามีพระ มีนักบวชที่จะให้โอกาส มาซักมาถามมาสอบเอาความรู้ เรามีอยู่เสมอ ไม่อย่างนั้นเราก็จะจัดขึ้นเป็นครั้งคราว อย่างเช่นมาทำบุญทำทานนี่ก็แน่นอนละ ก็จะต้องได้ฟังธรรม เป็นสมโมทนียกถาต่างๆ ก่อนฉันหลังฉันอะไรบ้างเล็กน้อยซึ่งก็แน่นอนต้องได้ไม่น้อยนัก หรือเวลาอื่น แล้วแต่เราจะเห็นเหมาะสมกำหนดตามกาลถ้าโยมมามากๆเราก็จะจัดขึ้นให้พอสมทีเดียว ถ้าโยมไม่ค่อยมา เราจัดขึ้นแล้วก็ไม่มีใครมา ก็จัดแต่จัดเปล่าๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรขึ้น ก็ไม่มีอะไรเกิดก็ไม่มีใครมาร่วม ให้มันเป็นการสำเร็จลง เพราะถ้าญาติโยมมากันพอสมควรเราก็จะมีการกระทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ ต้อนรับหรือว่าให้ได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้น เช่นวันนี้เราก็กะเมื่อวานนี้เรามีเทศบ่าย บ่ายโมงเศษเกือบบ่าย 2 โมง แล้วก็เย็นแล้วก็มีฉายสไลด์ มีฉายภาพ ที่จอนี่แหละแล้วก็บรรยายประกอบให้เป็นธรรมะ ซึ่งผลออกมาเราก็ดูว่ามันจะเป็นยังไงเราจะทำให้ดีที่สุดเราก็จัดแจงกัน สำหรับวันนี้ เรายังไม่แน่ใจเท่าไหร่หรอกว่าเราจะใช้สไลด์ต่อหรือเปล่ากลางคืนสำหรับวันนี้ แต่ว่า ถ้าเห็นเป็นผลดีถ้ามากันพรั่งพร้อมแล้วก็เป็นไม่มีอะไรขัดขวางไม่มีอะไรเจียวจ้าวไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันจนกระทั่งไม่เกิดผลดี การแสดงธรรมนี่ต้องสงบ เรียบร้อยไปด้วยดีถ้าเกิดเจียวจ้าวลงเลงลงเลงไม่สงบสงัดขนาดตั้งใจฟังธรรมะเนี่ยสงบสงัดเนี่ยมันยังเข้าใจไม่ค่อยได้ ถ้ายิ่งมีอะไรมากวนมารวนมากๆไม่มีฌานหรือไม่มีสมาธิพอจะฟังธรรมแล้วนะ มันไม่รู้เรื่องหรอก เพราะธรรมะไม่ใช่ของตื้น ธรรมะมันของลึก เพราะยิ่งมีอะไรรวนๆโดยเฉพาะเด็กๆเล็กๆเนี่ยถ้าแกรวนมากๆเจียวจ้าวมากๆเราก็ไม่แสดงธรรมมากแสดงก็แสดงได้แต่ทำตื้นๆจะแสดงธรรมลึกซึ้งนั่นน่ะแล้วก็มีกองเจียวจ้าวเอะอะมาเทิงกวนกันอยู่เนี่ยมันฟังไม่ได้ มันฟังไม่ออกฟังไม่รู้หรอกเพราะว่าธรรมะไม่ใช่ของตื้น มันของละเอียดสุขุม เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีบรรยากาศมีการฟังธรรมอย่างเคารพในธรรมมีความสงบระงับมีความตั้งใจนอกจากสงบระงับเฉยๆแล้วยังไม่พอยังต้องตั้งใจ มีโยนิโสมนสิการ เข้าไปอีกมันจึงจะได้รับธรรมะลึกซึ้ง ผู้แสดงถ้ายิ่งมีผู้รับธรรมอย่างสงบระงับตั้งใจอย่างดีแสดงธรรมได้ลึกซึ้งเราก็ยิ่งแสดงธรรมะได้สูงยิ่งขึ้นที่สิ้น ยิ่งแสดงไปสูงจนถึงที่สุดนั่นแหละไปขั้นอรหัตผลนั่นแหละถ้ามันเป็นไปได้ แต่ถ้ามันยังมีอะไรรวนเรมันยังมีอะไรวุ่นวายแทรกซ้อนอยู่มากๆแล้วก็ทำได้ยาก ไม่ใช่ว่าเรารังเกียจ เราไม่รังเกียจเลยจะแสดงธรรมแต่แสดงเราก็แสดงเปล่าญาติโยมก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่พยายามที่จะจัดให้มันลงตัว ต่างคนต่างช่วยกันจัด มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรและตกลงจะต้องกลายเป็นว่าจะต้องแสดงธรรมแบบนั้น อยู่ตลอดกาล มันก็ไม่ได้ผลอยู่ตลอดกาลเพราะเราก็อธิบายไปแล้วว่ามันไม่ได้ผลเมื่อมันไม่ได้ผลเราไปทำก็เสียแรงเปล่า เพราะเราก็ต้องมีอำนาจต่อรองอะไรสักอย่างหนึ่งว่าอย่าเลยถ้าจะทำก็ขอให้เป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราไม่ทำ มันก็จะได้ปรับปรุงขึ้น ไม่ใช่ว่าเราเองรังเกียจเรามาทำเนี่ยเจตนามาเต็ม ไม่ได้มาทำเพราะว่าเรารังเกียจหรือว่าไม่เต็มใจมาไม่ใช่เราเต็มใจมาทำเราพยายามทีเดียว ช่วยเหลือเฟือฟายกันขึ้นมา ลงทุนลงแรงกันมาทีเดียว พอญาติโยมผู้ใดเห็นว่านี่เป็นประโยชน์ที่เราควรได้ ก็รีบๆตวงเอาตักเอา อย่าทำเป็นเฉยเมย อย่างเมื่อวานนี้ผู้กอง ของที่นี่ ผู้กองของอินบุรีเนี่ยมานั่งฟังก็ยังถึงกับอุทานว่า โอ้ที่นี่นี่เอาของดีมาให้ถึงบ้านอย่างนี้เชียวเหรอ เมื่อวานนี้ มานั่งรับฟังธรรมอยู่ตอนบ่าย ตอนเช้าไม่ได้มาร่วมด้วยตอนเช้ามีแต่ในอำเภอ มีเกษตรจังหวัดมีศึกษาธิการ อะไรเงี้ย มาร่วมด้วยแต่ตัวผู้กองเองไม่ได้มาแต่ตอนบ่ายมาแล้วก็ได้ข่าวว่าเมื่อมาแล้วก็มารู้มาเห็นก็ถึงกับมาอุทาน วันนี้เอามาให้ถึงบ้านเชียวนี่มันน่าดีใจ แล้วก็ประทานว่าอย่างนี้แหละดีถ้าจะปราบคอมมิวนิสต์แต่ผมยังมองไม่เห็นทางเลยว่าจะปราบด้วยวิธีอื่นนอกจากวิธีอย่างที่ทำเนี่ยต้องเอาศาสนาหรือเอาหลักเกณฑ์อันนี้แรงๆถึงจะปราบกันได้อย่างดี ไปปราบกันด้วยวิธีฆ่ากันแกงกันนั่นน่ะ มันเท่ากับสร้างพยาบาทให้แก่กันและกัน และมันไม่มีการสิ้นมันการจองเวรมันไม่จบ มันไม่จบหรอกมันเป็นการจองเวรด้วยการจองเวรมันไม่มีการสิ้นสุดได้ แล้วเมื่อเรา ผู้ใดรู้แล้วก็ช่วยกันบอกกล่าวกัน แนะนำเพื่อนฝูงชาวบ้าน ว่าเนี่ยมีการมาตั้งกอง มาตั้งกองบุญ มาตั้งกองศาสนามาตั้งกองเผยแพร่ธรรม มาก็ตั้งกองเผยแพร่ธรรมะ พยายามมาเอาเราก็พยายามที่จะ ให้ด้วยรูปแบบใดๆ ด้วยลักษณะการพูดบางการแสดงด้วยกิริยาอาการการพาธรรม พาธรรมด้วยจารีตประเพณีแบบอย่าง พาธรรมอยู่อย่างหลายอย่างอยู่แล้ว ญาติโยมก็พยายามมารับเอาถ้าเราจะทำให้แต่ญาติโยมไม่มารับเราก็ไม่รู้จะไปทำให้ใคร เราทำทำทำแต่ไม่มีคนมารับเลย ยองแยงยองแยงเหยาะแยะเราจะไปทำให้ใคร เพราะฉะนั้นญาติโยมก็ต้องมารับเอาถ้ารับมากเราก็มีเรี่ยวแรงยิ่งขึ้นกระจิตกระใจก็มียิ่งขึ้น ไอ้นี่ทำแล้วญาติโยมก็ไม่มาเอาเลยไม่เอาตาดูหูแลเลยกะเหยาะกะแยะคนทำมันก็ มันไม่มีกระจิตกระใจจะทำหรอกมันก็ทำแล้วไม่มีใครเห็นดีเห็นดิบอะไรเลย อุตส่าห์ลงทุนลงแรงไปก็แล้ว ไม่มีใครมารองมารับอะไรเลยมันก็หยุดกันเท่านั้นเอง เบาลงเบาลงเสร็จแล้วก็จืดจืดไปแล้วมันก็หยุด มันก็ไม่ทำ ถ้าทำแล้วได้ผลฮือฮา มันก็ได้มาทำกันบ่อยๆ ได้มีกำลังจิตกำลังใจที่จะมาบ่อยๆแต่นี่มาแล้วไม่ค่อยได้เรื่องเลยเยาะเยาะแยะแยะลางลางลนลน มันก็ไม่มีกระจิตกระใจจะมาทำอะไรอีกก็ต้องนานหายไปนานแล้วก็จะมาทำมาอีกทีหรือไม่อาจจะหายไปเลยไม่มาอีกแล้วมาก็ไม่ไหวมาแล้วก็เยาะเยาะแยะแยะแล้วก็ไม่ได้เรื่องเลยไม่เอาใจใส่ไม่เอาตาดูหูแลเหมือนกับตักน้ำพริกละลายตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจืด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 จางจางคลายทิ้งไปเปล่าเงี้ยหรือไม่คำว่า หนักๆหน่อยก็คล้ายๆกับตักน้ำรดหัวตอหรือ ตักรดไปแล้วก็เฉยไม่เกิดมรรคเกิดผลอะไรไม่มีงอกมีเงยอะไรเลยมันตักน้ำรดตอเนี่ยตักแล้วก็ลาดทิ้งไปเฉยๆเงี้ยใครจะมาทำล่ะ แต่ถ้าใครทำแล้ว รดลงไปก็ยังงอก งอกหน่อแตกปลี มีเขียวชอุ่มขึ้นมาบ้างแม้ไม่มากนักก็ยังมีเม็ดมีผลมีอะไรขึ้นมามั่ง คนเราก็ยังทำต่อได้แต่ยิ่งลดลงไปแล้วยิ่งงอกยิ่งงามยิ่งเงยยิ่งโอ้โหดื่นดาดเลยแบบนี้ก็บ่อยๆสิมันก็มีกระจิตกระใจที่จะมาทำบ่อยๆนะ แล้วก็พยายามมารับเอา พวกอาตมานี่มีหน้าที่ที่จะเผยแพร่ธรรมะ โดยไม่มีใครมาแต่งตั้งหรอก แต่เป็นหน้าที่โดยตรงของพุทธบริษัทหรือว่าพุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะพวกอาตมาประกาศเป็นพุทธสาวก ปฏิบัติธรรมให้ได้ธรรมจนสมควรแก่ธรรมเป็นสามีจิปฏิปันโน เป็นผู้ที่ได้ธรรมะตามฐานะ ได้ ผลของธรรม ได้คุณของธรรมะเป็นอริยผลเป็นอริยคุณ เป็นคุณอันฉลาดเป็นคุณอันดี ได้มาตามฐานะบางคนได้มากบ้างบางคนได้ปานกลางบางคนยังได้น้อยก็แล้วแต่ และเราก็เอาผลที่ได้นั้นมาแจกจ่ายแก่ญาติโยม เป็นอริยผลเป็นอริยคุณซึ่งเป็นพุทธคุณต่างๆนี่แหละเอามาแจกจ่ายเรารู้อย่างไร เราเข้าใจอย่างไรว่านี่เป็นผลที่ดี ในการปฏิบัติธรรมในการประพฤติในการกระทำเนี่ยอันนี้เป็นผลที่ดีอย่างนี้อย่างนี้เราก็เอามาแนะนำมาเล่าสู่กันฟัง ว่าธรรมะนี่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลเกิดมาแล้วมันพ้นทุกข์ถ้าได้ปฏิบัติธรรมะ มีสาระพอสมควรมันพ้นไปได้เพราะมันรู้ว่าไอ้นี่เราควรเลิกควรละ ได้ประโยชน์มาขนาดนี้ขนาดนี้มันดีขนาดนี้ ถ้าได้ยิ่งประโยชน์สูงขึ้นไปกว่านี้อีกมีการวิมุตติหลุดพ้นไปสูงกว่านี้อีกยิ่งดียิ่งกว่านี้ ยิ่งหยุดเหนื่อยหยุดเหน็ดหยุดทุกข์หยุดร้อน เป็นไปด้วยความเจริญสร้างสรรค์กันจรรโลงกันยิ่งกว่านี้ ถ้าเราเลิกกับบายมุขมาเราก็เป็นคนเจริญขนาดหนึ่ง ถ้ายิ่งเลิกเราไม่ติดไม่หลงลาภยศไม่เมาลาภเมายศไม่เมาสรรเสริญไม่เมาสุขที่ได้ในกามารมณ์ สุขเพราะไปหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสยิ่งเป็นคนเจริญยิ่งกว่านี้ ยิ่งเบาสบายตนก็ง่ายตนก็ไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องลำบากลำบน มีกำลังวังชามีส่วนเหลือที่จะเอามาสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมให้แก่มวลมนุษยชาติ ให้แก่ผู้คนอื่นไปได้อีกเป็นประโยชน์เหลือหลายยิ่งกว่านี้ มันเห็นชัดเจนชัดเจนขึ้นไปทุกทีเพราะอาตมาเป็นไปจริงตัวเองทำได้จริงเห็นจริงก็เอามาเล่าสู่กันฟังเมื่อญาติโยมเห็นด้วยก็โอ้ดีฮะอย่างนี้เป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้เป็นประโยชน์ของมนุษย์โลก ญาติโยมก็จะทำตามก็จะเห็นตาม ยิ่งเราไม่เห็นแก่ตัวอย่างสูงเลยตัดตัวตัดตนตัดความเห็นแก่ตัวออกไม่มีตัวไม่มีตน มันยิ่งลึกซึ้งละเอียดจนกระทั่งด้านจิตใจจะแสบจะเสพจะแอบแสวง แอบแสวงสุขแอบเสพสุขก็ไม่มี มีแต่รู้ว่าอันนี้เป็นการกระทำดีแล้วก็กระทำดีนี้ไปแม้จะเหนื่อยจะยากก็ทำ นะอาตมาบอกตรงๆว่างานที่อาตมาทำอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยงานเผยแพร่ธรรมะเนี่ยเป็นงานยากเหน็ดเหนื่อย จะช่วยคนแต่ละคนนี่โป้ทั้งพยายามทั้งประโลมประเลาทั้งพยายามใช้ความรู้ที่จะให้เข้าใจให้เกิดปัญญาให้เกิดเห็นจริงเห็นแจ้งจนเลื่อมใสจนศรัทธา จนรู้ชัดรู้เจนยากแสนยาก แล้วก็เป็นงานที่ยืนยันเด็ดขาดว่าเป็นงานที่ไม่ใช่ว่าเป็น งานอย่างชาวโลกทำแล้วจะต้องแลกลาภแลกยศ เป็นการทำงานที่ให้อย่างบริสุทธิ์ใจให้ด้วยเมตตาเกื้อกูล ให้โดย เปล่าได้ ญาติโยมจะเอามาแลกเปลี่ยนมั่งเอาข้าวมาเลี้ยงไว้ก็มันก็เท่านั้นแหละไม่เปลือง ไม่ได้กินซะจน เหลือกำลังวังชากินทิ้งกินขว้างแล้วกินเกินขอบเขตก็เปล่าแม้แต่ส่วนสัตว์ที่จะเอามาใช้ ก็ใช้สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ในนี้ส่วนตัวเองอย่างพวกอาตมาแต่ละคนเนี่ย ใช้น้อยเปลืองน้อย ไม่ต้อง ลำบากลำบนอะไรมากญาติโยมมาไม่ขาดทุนหรอก มาได้กำไร มารับเอาประโยชน์มารับเอาความรู้มารับเอาความดีมารับเอาบุญมารับเอากุศลเนี่ยญาติโยมได้ไปเสมอเป็นธรรมะ รู้โดยภาษารู้แจ้งเข้าใจไปหรือแม้แต่กระทั่งจิต มันรู้มากจนจิตที่หลุดพ้นจิตที่ละหน่ายคลายได้เกิดศรัทธามากเลื่อมใสมาก เกิดปัญญาได้มากเกิดวิมุตติได้มากญาติโยมได้โดยตรงได้เอง สูงด้วยราคาทางธรรมไม่ใช่ราคาแบบทางโลก ญาติโยมได้เอง บางครั้งก็พยายามถ้าผู้ใดเห็นแท้เห็นจริงแล้วอย่าละโอกาส วันหนึ่งผ่านไปนี่วันที่สอง วัตมาจะทำอยู่7 วันโดยกำหนด เลย7 วันแล้วก็ไปแล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มาอีกจะไม่ได้ทำอีกก็ไม่รู้ ถ้าผลใน7 วันนี้ดี น่าปิติยินดีก็อาจจะมาทำอีกบ่อย มาทำให้มากกว่านี้ แต่ถ้าไม่ดี ก็แน่แล้วว่ามันก็เขาต้องไม่บ่อยไปตามทำบ่อยยังไงไหวแล้วก็มันทำแล้วก็ไม่เมื่อยจืดๆนะ เพราะก็อยู่ที่ญาติโยมเอง เมื่อคนน่ะเอาสินค้ามาขายแล้วคนอุดหนุนมากๆเขาก็มาขายบ่อย ถ้าเอาสินค้ามาขายแล้วก็เอาสินค้ากลับอย่างเก่าไม่มีใครอุดหนุนไม่มีใครเอาตาดูหูแลเลยใครจะเที่ยวมาอีกอ่ะโอ้ยเสียเที่ยว เขาก็ไม่มาฉันใดก็ฉันนั้นนะเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นธรรมะซึ่งไม่ได้อุดหนุนอย่างซื้อสินค้าได้ซ้ำไปญาติโยมก็มา รับมาฟรีๆใครไม่พอจิตพอใจจะเอาอะไรมาแลกมาเปลี่ยนเลยจะแม้แต่จะถือข้าวถือน้ำมาแบ่งกันกิน ที่จริงก็มาถวายพระบ้างพระทั้งหมดกับฉันหมดหรอกเดี๋ยวก็เหลือไปพวกญาติโยมก็ทานกันเอง ไม่เอามาเราจะมากินที่นี่กันเลยแหละแบกแต่ท้องมาเอาแต่ปัญญามาจะมารับเอา ธรรมะตรงๆเลยเอาแต่ปัญญากับท้องมาเลยก็ไม่ว่าอะไรที่นี่ก็ยินดีที่จะ คนที่จะเสียสละ คนที่จะพยายามทำข้าวทำน้ำเลี้ยง โดยเฉพาะเจ้าภาพของสถานที่นี้ได้ ยินดีที่จะเสียสละทั้งสถานที่ทุนรอนอะไรต่างๆที่ประกอบขึ้นมานี่ก็พยายามที่จะทำมันเป็นกุศลมันเป็นบุญ ที่ผู้ทำที่เสียสละให้ได้รับประโยชน์ทางธรรมเพิ่มเติมเนี่ยเพราะญาติโยมที่อยู่ที่นี่ก็มากันเถอะมาเอา จิตใจยังไม่โน้มน้อมเต็มที่พอที่จะเสียสละอะไรร่วมบ้างก็ไม่แต่ถ้าใครเห็นดีเห็นชอบแล้วอยากจะเสียสละร่วมด้วยแม้ร่วมบุญด้วยเถอะร่วมกุศลด้วยเถอะนี่จ่ายไปคงไม่น้อยส่วนนั้นส่วนนี้มาขอร่วมทำ จะร่วมเป็นร่วมทำอาหารเลี้ยงแขกเลี้ยงพระหรือว่าเอาร่วมในการที่จะต้องจับจ่ายอันนั้นอันนี้ ที่ มีส่วนประกอบเนี่ยต้องจ่ายอะไรอะไรต่างๆอย่างน้อยนี่ค่าไฟนี่ก็เห็นอยู่ชัดๆอยู่แล้ว ค่าอื่นๆอะไรเงี้ยเอาละนี่ร่วมทำบุญด้วย อยากจะทำด้วยบอกว่าร่วมด้วยเถอะ การเสียสละมาทำงานอย่างนี้เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆจะได้รู้ได้เห็นได้รับประโยชน์ดีขอร่วมด้วย ถ้าญาติโยมคนไหนเขาเต็มใจถ้าเต็มใจแล้วก็ทำ ถ้ายังไม่เห็นยังไม่เต็มใจยังไม่เห็นด้วย ก็ยังไม่ต้องทำไม่เป็นไรนะ นี่ไม่ใช่มาบังคับกันแต่ทำด้วยปัญญา ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ให้เห็นด้วยปัญญาเห็นดีว่านี่เป็นการดีเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ร่วมมือร่วมไม้กันสนับสนุน ถ้ายังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรมาร่วมมือร่วมไม้กันไปก่อนแต่ยังไม่เห็นจริงเรายังไม่กล้าเสียสละยังไม่กล้าสนับสนุนด้วยทุนรอนด้วยแรงกายแรงปัญญาก็มารับเอา ถ้ารับไปแล้วเห็นเป็นผลดีแล้วทีนี้ก็กล้าเองแหละต่อไป แล้วก็กล้าสนับสนุนลงทุนลงรอนร่วมด้วยลงแรง ลงปัญญาร่วมด้วยแล้วก็กล้าเองในโอกาสต่อไป นี่เป็นธรรมะ นี่เป็นการเผยแพร่นะวันนี้ นอกจากจะมีแสดงสมโมทนียกถานี่อาตมาแสดงซะในเรื่องอันนี้โดยตรงก่อนฉัน หลังฉันก็อาจจะพูดอีกบ้างเล็กน้อย นอกจากนั้นตอนบ่าย วันนี้บ่ายโมงบ่ายสองโมงประมาณนั้น บ่ายกี่โมงเนี่ยที่ว่าไปที่จะ บ่ายสองเนี่ยเมื่อวานอย่างเมื่อวานเนี่ยประมาณบ่ายโมงกว่าบ่ายโมงครึ่งสติซะว่าอย่างนั้น แล้วก็จะมีการแสดงธรรม ท่านกัลยาโนเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ วันนี้ก็จะให้ท่านแสดงธรรมบ่าย อาตมาจะไปแสดงธรรมตอนเย็น ทุ่มครึ่ง อาตมาจะแสดงธรรม ท่านกัลยาโนก็จะแสดงธรรมด้วยหัวเรื่องอะไรศาสนา สอนคนให้พ้นทุกข์ได้อย่างไร นะตอนบ่ายก็มา มีน้อยก็แสดงตามที่มีมากก็แสดงเต็มที่เลยแหละยิ่งมากยิ่งแสดงเต็มที่ละคนนะ ส่วนเย็นอาตมาจะแสดงด้วยเรื่องสุดยอดปาฏิหาริย์ ทุ่มครึ่งไปถึงสัก สองทุ่มครึ่ง อะไรเหล่านั้น แสดงสักชั่วโมงถ้าเผื่อว่าดี มีญาติโยมจะอะไรธรรมะต่อไปอีกแล้วก็จะมีแบบแปลกๆเปลี่ยนไปอีก ถ้าดีถ้าเป็นไปได้เรียบร้อยเราก็จะฉายสไลด์ซึ่งเรามีสไลด์อีกเยอะเลยบอกให้ฟังได้มีสไลด์ร่วมมาจากทางผชป.แผนก ทางมูลนิธิผชป.ซึ่งเขาก็ทำการเผยแพร่อยู่อย่างเก่งเหมือนกัน ช่วยเหลือเฟือฟาย พวกเราในด้านศาสนาพุทธเนี่ยส่งมาเมื่อวานนี้ก็มีพวกเราเดินทางหอบเอาพวกนี้มาเอาเข้าของมาเอาสไลด์เอาอะไรอะไรมาร่วมด้วยของเราก็มียังฉายไม่หมด ของเราเองก็มีฉายก็ยังไม่หมดสไลด์สีเนี่ย ของผชป.ก็ร่วมไปอีกจะฉายกันได้ถ้ามีคนมาดูแล้วมาดูให้เต็มที่เชียว ดูฉายกันได้7 วัน 7 คืนเนี่ยไม่ใช่7 คืนอะฉายไม่ใช่7 วันถ้าฉายสไลด์ก็ต้องฉายกลางคืน7 คืนนี้จะฉายกันได้พอทีเดียว ได้ดูกันไม่ซ้ำกันเลยแหละ เพราะก็ให้มากัน มารับเอาธรรมจะบรรยายให้เห็นได้แง่ไหนมุมไหนมีเป็นเชิงนิทานมีเป็นเชิงเป็นรูปภาพให้ได้แง่คิดภาพถ่ายภาพเขียน บรรยายบอกถึงความจริง ชักจูงกันให้เกิดความรู้ในทางธรรมะ เพราะสัปดาห์พุทธธรรมนี้ถ้าผู้ใดฟังแล้วเห็นดีชักชวนกันมาลูกหลานก็ให้มาผู้ใดที่เห็นว่าเหมาะสมที่จะมารับธรรม ถ้าเผื่อว่าเอาลูกหลานมาแล้วก็มาเจียวเจ้า เอาบางทีอุ้มตัวเล็กๆมาก็อุแวอุแวมาร้องให้ลั่นกันไปงี้ก็จะเพิ่งเอามาวันนี้ก็แสดงธรรมกันไม่ได้ ก็เอาไอ้ที่มาแล้วก็มาพอฟังธรรมรับรู้ธรรมะ แล้วก็ได้ ถ้าซนเกินไปหนวกหูเกินไปดึงไว้ก็ไม่อยู่รักษาไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเอามาปล่อยให้แกวิ่งอยู่ที่บ้านซะก่อน ตัวเรามาเอาตัวคนโตหรือคนที่รู้ธรรมะในคนที่จะรับได้มาพอเหมาะพอสม บอกกันมิตรสหายก็บอกกัน สำหรับวันนี้อาตมาก็ขยายความแนะนำเพิ่มเติมให้รู้ความสำคัญว่าเรามาจัดงานสัปดาห์พุทธธรรมนี่มีความสำคัญอย่างไรญาติโยมควรจะเตรียมตัวอย่างไรยังเหลือเวลาอีกวันนี้ผ่านไปก็เหลืออีก5 วันเท่านั้นจะครบสัปดาห์เพราะงั้นก็อย่าละเลย ต่อจากนี้ไป ก็จะได้ฉันอาหารถวายทาน การทำทานอาตมาก็เน้นให้ฟังแล้วเมื่อวานนี้ ว่ามันเป็นบุญเป็นกุศล ผู้ทำนั่นแหละได้ ทำแล้วแบ่งแจกไปให้แก่กันมันไม่ได้ เดี๋ยวตอนท้ายฉันอาหารเสร็จแล้วจะเล่าสู่ฟังว่าแบ่งแจกไปแล้วมันจะไม่ได้อย่างไร ถ้าผู้ใดมาทำแล้วก็ดีขึ้นอย่างไรมีอายุมีวรรณะมีสุขมีพละกำลังอย่างไรอาตมาจะอธิบายสู่ฟังในตอนฉันอาหารเสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอแสดงธรรม ก่อนฉันแต่เพียงเท่านี้ก่อนเอวัง